ลดยิ่งใหญ่ทวีกิจคอมเพล็กซ์จัดรายการสมนาคุณครั้งยิ่งใหญ่ลดสนั่นเมืองตะลึงราคาถูกอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องสแตนเลสเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าพลาสติกสินค้าเบตเตอร์เลตวีแลนด์และสินค้าอื่นๆอีกมากมายมาลดราคากันแบบถูกสุดถูกประหยัดสุดประหยัดให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันอย่างจุใจอาทิซอสหอยนางรมภูเขาทองหกร้อยหกสิบมลปกติสามสิบห้าบาทลดเหลือยี่สิบเก้าบาทไวไวแพ็คสิบซองรสหมูสับปกติห้าสิบห้าบาทลดเหลือสี่สิบห้าบาทครีมอาบน้ำแคร์หัวปั๊มฟ้าซากุระและเจสมินคอตตอนห้าร้อยมลปกติหนึ่งร้อยสิบบาทลดเหลือห้าสิบห้าบาทแชมพูซันซิลและครีมนวดหัวปั๊มสี่ร้อยห้าสิบมลและสี่ร้อยยี่สิบห้ามลทุกสีปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทลดเหลือแปดสิบห้าบาทผงซักฟอกเอเซนส์สีม่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมปกติแปดสิบสองบาทลดเหลือสี่สิบเก้าบาทแอทแทกลิควิด สาม ดี Clean Action แปดร้อยมลและเจ็ดร้อยเจ็ดสิบมลซอฟแชมพูซอฟแดงและแมชชีนเจ็ดร้อยห้าสิบมลเจ็ดร้อยยี่สิบมลและหกร้อยห้าสิบมลราคาถุงละเจ็ดสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งผ้าอ้อมกูลเฟรนช์กางเกงรุ่นซิมิจัมโบ้ไซส์ เอส ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสอง แอล สิบเก้า เอ็กซ์ แอล สิบหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สิบสี่ชิ้นปกติหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทลดเหลือเก้าสิบเก้าบาท และที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งพบกับ Marvel Thank You Sale ลด สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นำขบวนเครื่องหนัง Marvel เมฟายแฟนเนอรี่คาเรนอเรนเดอรองและบีไซยูมาลดราคาสุดพิเศษชุดชั้นในจินตนาลด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าลูซองลด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยห้าสิบเก้า บาทและเสื้อยืดลิขสิทธิ์แท้ซูเปอร์ทีลดราคาพิเศษเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทวีกิจคอมเพล็กซ์ติดบขสสระบุรี และสำหรับท่านที่ยังไม่มีบัตรสมาชิก วี ไอ พี ทวีกิจเมื่อซื้อสินค้าภายในห้างวันนี้สมัครบัตรสมาชิก วี ไอ พี ทวีกิจฟรีเพื่อรับสิทธิพิเศษถึงสามต่อต่อที่หนึ่งใช้เป็นส่วนลดในเคาน์เตอร์ปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่สองสะสมคะแนนซื้อทุกๆยี่สิบห้าบาทรับหนึ่งคะแนนต่อที่สามสะสมคะแนนครบตามกำหนดนำคะแนนมาแลกส่วนลดเพิ่มสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันเสาร์อาทิตย์และลดเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในวันธรรมดาใช้ที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนมและทุกเคาน์เตอร์ที่ร่วมรายการสมัครฟรีที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ทุกจุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยิ่งซื้อเยอะยิ่งสะสมเยอะ และเปิดบริการแล้ว The Move Yoga and Aerial Dance Studio ที่ชั้นสองทวีกิจคอมเพล็กซ์และคลาสออกกำลังกายฟิตเนสมวยไทยที่หลากหลายและสนุกสนานที่ V Studio ชั้นสองและชั้นสามทวีกิจคอมเพล็กซ์พบกับลานสเก็ตโรลเลอร์สเปซสำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายไม่ควรพลาด และเทเบิลเทนนิสโต๊ะมาตรฐานระดับแข่งขันมีผู้ฝึกสอนที่มีความเชี่ยวชาญระดับอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยรับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอุปกรณ์และเทคนิคการเล่นระดับเบื้องต้นถึงมืออาชีพสัมผัสได้ที่ชั้นสามติดโรงเรียนสอนเทควันโดห้างทวีกิจคอมเพล็กซ์ พลาดไม่ได้ลดสนั่นเมืองตะลึงราคาถูกอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พบสินค้าลดราคาสุดพิเศษมากมาย ทั้งถูกทั้งแถม มาก่อนเลือกซื้อก่อน มาก่อนคุ้มค่าก่อน ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทวีกิจคอมเพล็กซ์ติดบขสสระบุรี ทวีกิจห้างของคนไทย ห้างท้องถิ่นไทย ภาษีคืนสู่ท้องถิ่น แล้วพบกันนะครับ